มาอีกแล้วซั่วข้าวปุ้นนะพี่น้องซั่วข้าวปุ้นซั่วข้าวปุ้นใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเด้งๆดึงๆเลยครับ อืม อืม อะยะเลย มาแล้วครับอันนี้แล้วแล้วครับซั่วข้าวปุ้น ใส่ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นชิ้นหมู อืม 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 แซ่บ ผักก็เอาตาม ที่มีในสวนเนาะครับ อืม อืม อืมข้าวปุ้น มือเด้อพี่น้องมือ บ่มีส้อม อืม อืม ผักคะอีกแล้วพี่น้อง ผักคะสวนลงสวนหลังบ้านเนาะครับ อืม อืมคือเนาะ แซ่บเลยครับ อืม ผักคะแซ่บแต่ว่าหากอัน ปลากะทิแบบเหม็นๆแน่เนาะครับ น้ำหาออก มันกินผักคะเนี่ยเนาะ กินไปกินมาเผ็ดบัดนี้เนาะ น้องขอ อนุญาตปากคำใส่มือเด้อ บ่มีส้อม อืม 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 เส้นมันยาวนะครับ ส้อมหมดบ่ได้ล้าง อืม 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 ผักคะ เก็บซุมื้อปลูกนำก็บ่ทัน อืม แซ่บ บ่ทันกินข้าวเช้าหิว ไปกินมาเผ็ดบัดนี้ อืม สด อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม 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 อืมเผ็ดพี่น้องเผ็ด เอาวะเผ็ดแห้ง อืม อ๋อที่ห้องใหญ่เผ็ด อืม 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 อืมเผ็ดแห้งพี่น้อง อืมเออ ใส่พริกแห้งไหมพี่น้อง ใส่พริกแห้งเลยเผ็ดแห้ง อืม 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 โอ้ย เผ็ดแต่สู้ ว้า อืม อืมบ่ไหวเผ็ดแห้ง ว่าจะกินไปกินมาเผ็ดพี่น้อง อืม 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 เผ็ดแต่ว่าสู้ อืม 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 สู้จนเบิด อืมพี่น้อง มาแล้วครับ อ่าเพจเนี่ยในคลิปนี้ก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ